สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาตกปลาในแพวิถีวันแรกนะครับ ก็ออกเรือมาตีเหยื่อปลอมกัน มีผมนะครับ แล้วก็มี เพื่อน สุริยันพีพีนะครับ
ครับผม
แล้วก็
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้
วันนี้เราไปไหนกัน
เราไปลำคลองงูกันครับ สุดยอดได้ข่าวมาว่า ปี๊ดมากๆ
จัดไป
แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มเติมเป็นเพื่อนเราอีกสองคนนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ อ่า คนแรกหน้าตาอาจจะไม่ค่อยโดนใจพวกท่านท่านเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหน้าตาเขากวนตืดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็คอยติดตามดูอีกทีนะครับ รอดูคลิปหน้านะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ถึงอะไรนะยัน ลำคลองงูแล้วนะครับกำลังตีกันอยู่อย่างเงียบกริบกันอยู่เลย ก็เหยื่อต้องไม่รู้กี่เหยื่อแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อย เพื่อนก็ตีกันไป หน้าดำคล้ำเครียด ไอ้ที่เครียดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ติดครับ
ติด เราก็ตีไล่กันตั้งแต่โคนน้ำตกนะครับ ปล่อยไหลออกมาเรื่อยๆ หมายสวยงามมาก แต่ กริบ เดี๋ยวเราดู กันต่อไปนะครับ รายงานผลนะครับลำคลองงูวันแรก เฮลแดกครับเฮ้
ได้ครับ
เป็นไงครับถามความรู้สึกหน่อยครับ สุริยันพีพี
ยอด เปลี่ยงไปพันไม้ไม่กัดสักที
<laughs> คุณเอฟเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย คุณเป็ดครับ คุณเป็ด เป็นไงบ้างครับ วันนี้
ยังสู้ตายเสมอ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวจัดต่อจัดต่อ
ก็เพิ่งวันแรกนะครับ เดี๋ยวไปล้วงกระสูบหน้าผาแทน หากับข้าวกินครับ ไม่ได้ซื้อเหี้ยอะไรมาเลย ก็
ผมนะ
เดี๋ยวรอดู
รอดู
ชมคลิปหน้านะครับ
ผมนะ
สู้ๆ ก็ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเหวแล้วนะครับ มาล้วงกระสูบกันแทน ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองดูกันแล้วกันนะครับ คอยตามดูผลอีกที หากับข้าว รายงานสดจากหน้าเหวครับ หน้าเหวหน้าผา เฮลอดแดก <laughs> วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเราครับ ยังมีอีกสามวัน อีกสองวัน เดี๋ยวกลับไปเล่นหน้าแพกันดีกว่า ตัวเข้าอยู่แล้วได้อยู่แล้วด้วย หิวข้าวแล้วด้วย เที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปรับเพื่อนอีกคนนึง
ปล่อยเลย
แต่กะว่าจะปล่อยเกาะมัน คือโหดไปป่ะไม่รู้ ติดตามชมคลิปหน้าครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาถึงเช้ามืดของวันที่สองแล้วนะครับ ตื่นมาไม่ใช่อะไรครับ ปวดฉี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานช่วงเย็นและช่วงหัวค่ำไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลย ก็คือหลังจากมา อ่ากลับจากลำคลองงู หลวงกระสูบหน้าเหวนะครับ ที่แห้วแดก เราก็มาพายเรือรอบแพตี สรุป ได้ ไม่น่าไปเฮียเลยลำคลองงู แต่ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยววันนี้พี่ๆเขาจะไปกันอีกรอบนึง อาจจะได้ก็ได้ อยู่ที่ดวงของเรา ก็เมื่อคืนก็ตีกลางคืนหน้าแพครับไส้เดือน ได้ปลากดปลาฉลาด แล้วก็ได้ของดีมาสองตัวครับ นี่ครับ อ่า เห็นหรือเปล่า เป็นปลากระทิงไซส์สวยสองตัวครับ สุดยอด ก็เดี๋ยวรอดูของคลิปวันนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ แล้วเจอกัน จากคือวันที่สองนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเย็นและถึงตอนนี้ไม่มีคลิปเลย แต่ว่าปลาโอเคมากครับ เฉพาะหน้าแพ
ได้แต่ไม่ได้อัด
ได้แต่ไม่ได้อัดไว้ลืม
เดี๋ยวเราไป
สมน้ำหน้าครับ
เดี๋ยวเราไปดูในกระชังกันดีกว่า
ก็ เรามาดูกระชังคร่าวๆเล็กๆก่อนนะครับ หน้าดินตอนนี้
พื้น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 
หน้าดินมีแพร่ด้วยเหรอ
ก็อาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูไม่ค่อยเห็นเลยแหละ อ่า ก็มีพวกตะเพียนนะครับปลาหมอใหญ่
หน้าดินมีชะโดด้วยเหรอ
ปลากดนะครับ แล้วก็ลูกคอกตัวหนึ่ง
จะดูน้อย
ก็ตอนนี้ก็แค่เริ่มเริ่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเฝ้ากันคืนนี้ นี่คือสมาชิกที่จะเฝ้าเบ็ดคืนนี้นะครับ เบ็ดตีไส้เดือนหน้าดินนะครับ
สมาชิก
สวัสดีครับ
อ่า
ผม พี่ปั๊บดีกว่าพี่ปั๊บพี่ปั๊บพี่ปั๊บ
นี่ท่านเป็ดนะครับ อย่าไปรอเขา
เอ้าทำไมอ่ะ โอ้โหเว้ย
ก็ มือนี้ครับ มือเฝ้าเบ็ดกลางคืน เมื่อคืนได้มาเยอะมากเพราะคนนี้
เมื่อคืนผมคนเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
ไอ้พวกคนนี้หลับกันหมด
เออผมอยู่เป็นเพื่อนนะครับ
<laughs> อยู่
แต่หลับคาตีนคนนี้ครับ
อันนี้มือใหม่ครับ คืนนี้ครับ
โอเคครับผมเจอกันนะครับ
เจอกัน
ทุ่มหนึ่งเจอกันครับ
ทุ่มหนึ่งเจอกันคืออะไรครับ
เดี๋ยวทุ่มมันก็หลับแล้วครับ
เดี๋ยวทุ่มก็หลับแล้วครับ
<laughs> โอเคครับ
ดูเบ็ดดูเบ็ดของเรามีจำนวนจำกัด
อ่า
วันนี้เพิ่มสองคัน
นี่คืออ่า เดี๋ยวดูตัวเบ็ดก่อนนะครับ มีหนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน เจ็ดคันนะครับ นี่เป็นสปิวตีหน้าดิน
เลขสวยครับ
ก็รอชมคลิปตอนปลากินแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะพยายามถ่ายไว้ให้ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวดูครับ ท่านเป็ดกำลังเยอะครับ อ่า ท่านเป็ด ท่านเป็ด ต้องขอโอ้เป็นปลากระทิงครับผม
สุดยอด
ใสสวยเลยครับ มาแล้วครับ
นี่ครับโอ้โห
อ่ามาตรงไฟหน่อยครับมาตรงไฟหน่อยมาตรงไฟหน่อยโอ้ดิ้นดิ้นดิ้นมากครับ โอ้ไซส์กำลังสวยเลยครับ
เป็นไง
เป็นไงครับ
ของผมอีกแล้ว
แหมท่านเป็ดแจ่มตลอดครับโอเค
คนเดียวเลย
นะ
เขาหลับกันหมดแล้ว
นี่กินอีกตัวแล้วนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับท่านเป็ดกำลังอัดอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นไงครับท่านเป็ดปลาอะไรรู้ไหมครับ
ยังครับ กระทิงอีกแล้วครับ
ฮะกระทิงแล้วเหรอครับโอ้โหกระทิงสองตัวแล้วครับตัวที่สอง ไซส์ใช้ได้เลยครับ
ตัวที่สองอีกแล้วเป็นไงเป็นไง
โอ้โห โอเคครับสองตัวแล้ว
โอ้โหโอ้โหดิ้นครับดิ้นครับ
นี่ครับอันนี้ตัวหนึ่งอยู่ในถังครับ อ๋อไซส์กำลังสวยครับ
โอเคโอเคเป็นไงเก่ง
โอเคนะครับรายงานสดครับสองตัว bye bye อ่าไอตัวครับท่านยันเป็นคนวัดครับได้มากำลังอัดอยู่นะครับดูก่อนนะครับ
สุดยอด
ไหนท่านยันครับ เป็นไงครับปลาอะไรรู้ไหม ปลากดแล้วครับอ่าปลากดตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวที่สองแล้วครับ
ยกมาอ้าวตัวที่สองแล้วครับมายกมาแล้วครับ โอ้โหใช้ใช้ได้เลยครับ สองสามขีดได้มั้งครับเนี่ย
สวยสวยสวย
อ่าท่านท่านยันท่านเอได้ครับ
คิดลึกไปหน่อย วันนี้อยู่กันยันดึกครับ
โอเค
โดนโดนโดนปล้นครับโดนปล้น
เยอะ
<laughs> โดนปนโดนปนปนท่านเป็ดนะครับ
โอเคโอเค
โอเคครับผม
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the door.